เมื่อกี้หนูร้องไห้ทำไม หึ เมื่อกี้หนูร้องไห้ทำไมฮะ ฮะ ร้องไห้ตามพ่อเข้าห้องน้ำเหรอฮะ จะไปดมอื้อพ่อเหรอฮะ ร้องตามเก่ง หื ร้องตามเก่งนะเราอะฮะฮะ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โอ้ตกอืม เดี๋ยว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  อืม ไม่เอาไม่เอาไม่กดไม่กดครับ ไม่กดครับผมไม่กดครับผม เด็กร้องไห้ตามพ่อเข้าห้องน้ำอืม นั่งดีๆนั่งดีๆอ่ะ อ้าวร้องอีกแล้ว อ้าวร้องอีกแล้วพ่อยังไม่ออกมา เฮ้ยอย่าเปิด หนึ่งนั่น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 หนึ่งนั่นนั่นนั่น โอ้ย นั่งดีๆนั่งดีๆนั่งดีๆ นั่งดีๆครับไหนพี่เนยพี่เนยอยู่ไหน พี่เนยอยู่ไหน พี่เนยพี่ข้าวพี่ข้าวอยู่ไหนพี่เนยอยู่ไหน ฮะ พี่เนยพี่ข้าวมาหาแม่มาหาแม่มา มาพี่ข้าว พี่ข้าวอยู่ไหนเนี่ย พี่เนย พี่ข้าว พี่ข้าว นมข้าว อ่านมข้าวมาแล้ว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  นมข้าวมาแล้วดีใจไหมอ่ะนมข้าวมาแล้วเนี่ยนมข้าวเอานมข้าวไปแหละมาแล้วก็ไป มาแม่เรียกใหม่ไหมนมข้าว นมข้าว นมข้าว อ่ะมาแล้ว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 อืมนมข้าวมาแล้วนมข้าวมาแล้ว นมข้าวอืม เอ๊ะดีใจไหม พี่ข้าวมาเอ๊ะพี่ข้าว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 เห็นตูดพี่ข้าวไหมเนี่ย พี่ข้าว พี่ข้าวหันหน้ามา อืม อืมนอนตรงนี้เลยพี่ข้าวนอนตรงนี้เลยคินอย่าถีบพี่ข้าวนะ อืมคินอย่าถีบพี่ข้าวนะครับอืม อืมจับได้เดี๋ยวจับได้แต่ห้ามขยำ อืมอย่าขยำพี่เขานะพี่เขาเจ็บ อืม เอ๋ พี่ก้าวพี่ก้าวนอนแล้วพี่ก้าวนอนแล้วพี่ก้าวนอนแล้ว เออเออ ไม่เอาแม่จับให้โทรศัพท์อะไม่เอาหนูไม่จับ อ่าแม่พอแล้วนะพอแล้วนะ ไม่ให้ดูแล้วนะ โอเคพอ